สวัสดีจ้าแม่ค้าคนสวยแตงโมนี่มันแดงทุกลูกหรือเปล่าจ๊ะ
แดงสิจ๊ะ เพราะว่าเนี่ยคือแตงโมจากสวนของฉันเองจ้ะ รับประกันเลยนะจ๊ะว่าแดงทุกลูก ถ้าไม่แดงเนี่ย ฉันยินดีคืนเงินให้เลยจ้ะ เดี๋ยวฉันผ่าให้ดูนะ นี่จ้ะ เป็นไง แดงไหม
โอ้ ว่าแต่นี่มันจะแดงอย่างเดียวหรือเปล่าอ่ะหวานหรือเปล่าเนาะ
หวานสิจ๊ะ ลองชิมดูก่อนได้นะ
ชิมเลยนะ
ชิมเลยจ้ะ
อืม หวานจริงๆด้วยอ่ะ ว่าแต่นี่แม่ค้าขายไงจ๊ะ
อ๋อ ก็โลละสี่สิบจ้ะสามโลเนี่ยหนึ่งร้อยแต่ว่าลูกหนึ่งนี่ก็ตกประมาณสามโลถึงสามโลกว่าๆจ้ะ
อืม ถ้างั้น พี่เอาหนึ่งลูกนะสามโลจ้ะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวฉันชั่งให้นะ
จ้ะ
พี่พี่พอยังเต็มแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปมาอะไรวะ เอาไปเยอะๆดิเอาไปเยอะที่สุดอะ
เอ่อ ลูกค้าคะ
ครับครับ
เอ่อ พอดีว่ามันมีแต่ลูกสามโลกว่าทั้งนั้นเลยอะจ้ะ
พี่พี่พอแล้วพี่ไม่มีที่ใส่แล้ว
โอ้โหเสียดายจังเลยอะ ถ้างั้น ยังไม่เอาดีกว่าจ้ะพี่ไปก่อนนะจ๊ะ อันนี้ขอเลยนะ
เอ้า
ปึ๊บอ่า
อะไรของเขาวะ อุตส่าห์ผ่าให้ชิม เออ ช่างเหอะ
โอ้ย ดิม ออกมาได้แล้ว
ไหนอะพี่ค่าจ้างผม
เออ ฉันจ่ายอยู่แล้วแหละแต่แกต้องช่วยฉันขนแตงโมออกมาก่อน เร็ว
เรียบร้อยแล้วพี่ ค่าจ้างผมอะ รีบจ่ายมาเดี๋ยวผมจะได้รีบไป
อ่ะค่าจ้างแก
เฮ้ยอะไรวะ
แตงโมค่าจ้างแกไง
เฮ้ยนี่พี่จะบ้าเหรอพี่ให้ค่าจ้างฉันเป็นแตงโมเนี่ยนะ
ก็เออเลยวะนี่รู้ป่ะแตงโมลูกนึงร้อยกว่าบาทเลยนะเว้ย
โหอะไรวะไม่เห็นคุ้มกับเสี่ยงเลย
พูดมากนะจะไม่เอา
เออเอาก็ได้พี่ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
ขายซะนี่เลยวะ ขายถูกกว่าคนอื่น จะได้หมดไวๆ แตงโมจ้าแตงโมแตงโมหวานเลยจ้า เนื้อแดงๆเลยนะแตงโมแตงโมแตงโม
โห แตงโมลูกละห้าสิบเองเหรอคะ ขายถูกจังเลยค่ะ ถูกกว่าเจ้าอื่นอีกนะคะ
<laughs> ใช่ครับผมขายราคานี้แหละครับไม่รู้จะขายแพงไปทำไมอ่ะลูกค้าจะได้ซื้อได้ด้วย
แหม
เอากำไรแค่นิดหน่อยพอ
พ่อค้านี่ทัศนคติดีจังเลยนะคะ ถ้างั้นฉันเอาสองลูกค่ะ
สองลูกได้เลยครับ เอาไปกินเลยครับรับรองหวานเจี๊ยบ <laughs> สองลูกหนึ่งร้อยบาทครับ
นี่ค่ะหนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอให้ทานให้อร่อยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยบาท อ่ะแตงโมจ้าแตงโม แตงโมไหมจ้าแตงโมหวานหวานเลยจ้า
ทำไมแตงโมเหลือแค่เนี้ย วันนี้ฉันจำได้ว่าฉันขายไปตั้งสิบกว่าลูกนะมันน่าจะเหลือเยอะกว่านี้สิ แล้วทำไมหายไปตั้งสิบกว่าลูกวะ
แม่ค้าครับปิดร้านแล้วเหรอครับพอดีว่าจะมาซื้อแตงโมครับ
ฮะ มาซื้อแตงโมเหรอจ๊ะ เอากี่ลูกดีเลยจ๊ะ
เออ มาซื้อแตงโมครับ
เอากี่ลูกดีจ๊ะโลนึงก็สี่สิบบาทจ้ะสามโลก็หนึ่งร้อยลูกนึงก็สามโลถึงสามโลกว่าจ้ะ
งั้นผมเอาลูกหนึ่งครับลูกไหนก็ได้ช่างมาเลย
เอ่อลูกนี้สามโลครึ่งนะจ๊ะฉันขอคิดหนึ่งร้อยยี่สิบนะ
โห ขายแพงจังเลยค่ะ โชคดีนะคะ ที่ฉันเนี่ยซื้อมาจากร้านอื่น
เดี๋ยวนะคะคุณพูดแบบนี้ได้ยังไงอะคะแตงโมร้านฉันเนี่ยนะคะขายแพง แตงโมพันธุ์นี้ไม่ว่าจะร้านไหนก็ขายราคานี้ทั้งนั้นละค่ะ
ไม่จริงอะค่ะ ฉันก็ซื้อพันธุ์นี้มาเหมือนกัน เขาขายให้ฉันลูกละแค่ห้าสิบบาทเอง
ฮะ ลูกละห้าสิบบาทมันจะเป็นไปได้ยังไงอะคะโลนึงก็สี่สิบบาทแล้วอะลูกนึงก็ตกประมาณสามโลถึงสามโลกว่าแล้วมันจะลูกละห้าสิบบาทได้ยังไงอะคะ
ฉันพูดจริงๆนะคะ เนี่ยพันธุ์เดียวกันเดะเลย
ขอฉันดูหน่อยได้ไหมคะ เฮ้ย นี่มัน เฮ้ยสติกเกอร์ร้านฉันนี่ คุณไปซื้อแตงโมนี่มาจากไหนอะคะทำไมสติกเกอร์เหมือนกับสติกเกอร์ร้านฉันเลยอะ
จากพ่อค้าคนหนึ่งอะค่ะ เขาขายห่างจากร้านคุณไปแค่สามซอยเองค่ะ
จริงสิเมื่อกี้เรานับแตงโมไปมันหายไปตั้งสิบกว่าลูกนี่นะ หรือว่า จะมีคนแอบขโมยแตงโมเราไปขายอะ
ขโมยเหรอครับ เอางี้ครับ ถ้าคุณมีอะไรเนี่ยคุณบอกผมได้เลยนะครับ ผมเป็นตำรวจครับ
เออคุณตำรวจมาได้จังหวะพอดีเลยค่ะฉันว่าฉันน่าจะโดนขโมยแตงโมไปจริงๆอะแต่ ฉันไม่รู้ตัวเลยว่าขโมยไปตอนไหนอะ หรือว่า เอ่อ ลูกค้าคะ
ครับครับ
เอ่อพอดีว่ามันมีแต่ลูกสามโลกว่าทั้งนั้นเลยอะจ้ะ ต้องใช่หมอนั่นแน่ๆเลยอะท่าทางดูแปลกๆแถมยังไม่ซื้อแตงโมด้วย คุณคะคุณบอกว่าพ่อค้าที่ขายแตงโมให้คุณเนี่ยอยู่ถัดไปจากที่นี่สามซอยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แตงโมจ้าแตงโมแดงแดงหวานหวานเจี๊ยบเจี๊ยบเลยจ้า
ใช่มันจริงๆด้วยอ่ะคิดไม่ผิดเลยจริงๆคุณตำรวจคะจับมาเลยค่ะ
คุณใจเย็นก่อนนะครับ ตอนนี้หลักฐานที่คุณมีเนี่ย มันยังไม่มากพอที่จับหัวขโมย
นี่ขนาดฉันติดสติกเกอร์ไว้ที่แตงโมเนี่ยมันยังเป็นหลักฐานไม่พออีกเหรอคะ
ยังครับ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีแผน
แผน แผนอะไรคะ
แตงโมแดงแดงหวานหวานเลยจ้าแตงโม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 ลูกโตๆรสหวาน <laughs> เคยฟังเปล่าเคยฟังเปล่า
นี่พี่ก็ยังหน้าด้านกล้ามาชวนผมอีกนะเมื่อวานก็ให้แตงโมผมมาลูกเดียวแล้วผมก็เป็นบ้าอะไรไม่รู้เนี่ยยังจะบ้าจี้มากับพี่อีกเนี่ย
เอานะ เอางี้ วันนี้ ให้สองลูกเลย
นี่ถ้าเกิดไม่ติดว่าพี่อ่ะเคยช่วยผมจีบสาวจนติดนะผมไม่ยอมมาเสี่ยงทำอะไรกับพี่แบบนี้หรอกเพื่อแลกกับแตงโมสองลูกหรอก
เฮ้ยจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย งานง่ายๆอ่ะ รีบทำให้เสร็จเถอะ ไป
ไปพี่
อ่า สวัสดีจ้าแม่ค้าคนสวยวันนี้แตงโมอ่ะหวานเหมือนเดิมหรือเปล่าจ๊ะ
หวานสิจ๊ะ
อืมหวานเหรอถ้างั้นพี่ขอชิมก่อนได้ไหมอ่ะ
แต่ว่าถ้าชิมรอบนี้เนี่ยต้องซื้อนะไม่ใช่ชิ่งหนีเหมือนเมื่อวานอะ
อ๋อ ซื้อจะซื้อแต่ไงพี่ขอชิมก่อนนะ
ได้จ้ะ นี่จ้ะ
<laughs> จ้ะจ้ะ พี่
พี่พี่เต็มแล้ว
โอเค
คะ
อ๋อ <laughs> ผมหมายถึงว่าลูกเนี้ยครับรสชาติโอเคแล้วครับ เพราะแต่ คุณลดราคาให้ผมหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าลูกนี้คุณปาดแล้วอะ
เอ้าแล้วทำไมคุณไม่เอาลูกใหม่ล่ะคะ
ไม่ครับผมชอบรสชาติลูกนี้มากกว่าเพราะแต่ลดให้ผมเนาะเพราะว่ายังไงก็ขายไม่ได้แล้วอะ
โอเคค่ะงั้นฉันเอาร้อยหนึ่งก็พอค่ะ
อืมผมว่า คุณปาดแล้วครับไงขายไม่ได้แปดสิบบาทก็พอเนาะ
<laughs> ก็ได้ค่ะ
อ่า นี่จ้ะ ร้อยทอนยี่สิบนะ โอเคครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับหวานเจี๊ยบ <laughs> แตงโมจ้าแตงโมแตงโมเนื้อแดงๆหวานๆเลยจ้า อยากกินแตงโมหวานเจี๊ยบมาถึงเลยนะจ้า อ่าลูกค้ามาแล้วแตงโมไหมจ้า
พ่อค้าคะวันนี้แตงโมเนี่ยหวานฉ่ำเหมือนเมื่อวานไหมคะ
อืมแน่นอนเลยครับแตงโมร้านผมอะทั้งแดงทั้งหวานเลยครับผมคัดมาอย่างดีเลย ถ้าลูกค้าไปแล้วไม่แดงไม่หวานเนี่ยผมคืนเงินให้ห้าเท่าเลยครับ
โอ้โห พูดขนาดนี้เนี่ยก็ต้องซื้อแล้วไหมคะถ้างั้นเอามาสองลูกค่ะ
ได้ครับ ว่าง ทู <laughs> หนึ่งร้อยบาทครับ
อ่าค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับทานให้อร่อยนะครับ
จ้า
เฮงๆ
เอ๊ะ ทำไม วันนี้แตงโมมันหนักกว่าเมื่อวานนะคะ
เอ้าเหรอครับ
ใช่ค่ะเมื่อวานฉันซื้อไปอ่ะเบากว่านี้อีกนะคะ
อืม ผมว่าสงสัยเนื้อมันจะแน่นนะครับ
ถ้างั้นพ่อค้าช่วยผ่าให้ดูได้ไหมคะฉันว่ามันแปลกๆอะค่ะ
ได้ครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวผมผ่าให้ดู เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ฉันต่างหากที่ต้องถามว่านี่มันคืออะไรอะ นี่คุณเอาก้อนหินมายัดใส่แตงโมมาหลอกขายฉันเหรอ
ไม่ใช่นะครับคุณลูกค้าไม่ใช่งั้นนะครับ ผมไม่ได้ทำงั้นนะครับ
อย่าบอกนะว่าอีกลูกหนึ่งก็เหมือนกันอะ ลอก เอามีดมา
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย นี่ กระดิ่งเขาไปอยู่ในแตงโมได้ไงวะ
คืนเงินฉันมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็จ่ายตามที่แกบอกด้วยห้าเท่า เร็ว
ห้าเท่า
แตงโมลูกละห้าสิบ สองลูกก็หนึ่งร้อย ห้าเท่า ก็เท่ากับห้าร้อย นี่เจ้าไง ไม่งั้นเนี่ย ฉันจะแจ้งตำรวจนะ ว่านายเนี่ยหลอกขายแตงโมฉัน
เอออย่าแจ้งตำรวจนะครับอย่าแจ้งนะครับเออ ห้าร้อย เอางี้ครับ ผมให้คุณพันหนึ่งเลยครับแต่คุณอย่าแจ้งตำรวจนะ
ก็ได้ ฉันไม่แจ้งตำรวจก็ได้
โถ่ยนี่หินมันอยู่แตงโมได้ไงวะเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะที่ยอมร่วมมือกับฉัน
เฮ้ยนี่คุณ
ไงล่ะ หินที่ใส่อยู่ในแตงโมเนี่ยเป็นฝีมือฉันเองแหละ
มานี่
พี่มดช่วยผมด้วยพี่
ขอเชิญตัวคุณไปโรงพักด้วยนะครับคุณถูกจับแล้วข้อหาขโมยทรัพย์สินผู้อื่น
เออนี่มันอะไรกันครับคุณตำรวจผมผมไม่รู้เรื่องนะครับคุณตำรวจผมไม่รู้เรื่อง
ก่อนจะปฏิเสธเนี่ยดูนี่ครับ
สวัสดีครับมาจ้าคนสวย วันนี้แตงโมหวานเหมือนเดิมปะจ๊ะ
หวานสิจ๊ะ
เชี่ย
พี่มดช่วยผมด้วยพี่
โอ้โหกูจะช่วยมึงไงดีมตัวกูเองงัดตัวไม่รอดเลยเนี่ยโอ้ยหลักฐานได้ไงเนี่ย จบเหแน่เลยเราอะ
โอ้โห จะไม่น่าโง่ไปร่วมมือกับคนอย่างแกเลยมันคุ้มไหมเนี่ย โดนจับเลขกับแตงโมสองลูกเนี่ยนะ โอ้โห
คุณครับ คุณเองก็ต้องไปโรงพักด้วยนะครับผมขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพัก
ค่ะ
ไป
พี่มดเนี่ย พี่มด
พนักงานใหม่เหรอ
จบจากที่ไหนมาล่ะ
ฉันจบปริญญาตรีจากบ้านนอกมาจ้ะ
ถึงว่าสิกลิ่นโคลนสาบควายหึ่งเชียว ไอ้ต้าน้องเขาขี่ควายมาทำงานว่ะมันโคตรเฟี้ยว
เออ เฮ้ย หัวหน้ามาว่ะทำงานเร็ว
นี่เธอ มาช่วยฉันยกของหน่อยสิ ทำงานแผนกไหนอะไม่เคยเห็นหน้าเลย
เอ่อ ทำฝ่ายขายค่ะ เพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกค่ะ
งั้นเธอก็คงมาเป็นลูกน้องฉันนะสินะ หน้าตาก็ดูดีอยู่หรอก นี่ สภาพแบบเนี้ยไม่มีผู้ชายที่ไหนเนี่ยเขามองเธอหรอกนะ แม้แต่ลูกค้าผู้ชายเนี่ยเขาก็ยังไม่อยากคุยกับเธอเลย ฉันว่านะ เธอต้องไปล้างคราบไข่บ้านนอกออกให้หมดนะ แล้วก็มีรถไว้สักคัน เวลาไปเจอลูกค้าเนี่ยเขาจะได้ไม่ดูถูกเธอไง จำไว้นะ เป็นลูกน้องของฉันเนี่ยต้องแต่งตัวดูดีเสมอ เข้าใจไหม อ่ะ ฉันให้ แล้วก็ถอดไอ้ส้นสูงพังๆนั่นน่ะ ออกซะด้วย ทุเรศลูกตา
ฉันจะต้องสวย จะต้องดูดีกว่าคุณแอนให้ได้ ทุกคนต้องเลิกหัวเราะฉัน
คุณกี้ครับ ผมชอบคุณกี้มากเลยเป็นแฟนผมนะ
เสื้อผ้ารองเท้า ยังพอซื้อไหว แต่รถเนี่ยสิ จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อวะเนี่ย โอ๊ย ร้อน โอ๊ย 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 ทำไมฉันต้องเกิดมาจนเป็นคนมันนอกอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย
ลูกแม่ แม่คิดถึงลูกจังเลย กี้
อย่ามากอดฉันนะแม่เหม็นกลิ่นโคลนสาบควายจะแย่อยู่แล้วจะมาแต่ละทีที่โคตรลำบากเลยบ้านนอกแบบเนี้ยแม่รู้ไหมว่าฉันต้องเดินตัดทุ่งนามาเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย
บ้านเราก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ลูกก็น่าจะชินนะ
แล้วแม่ไม่คิดจะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นเลยเหรอแม่รู้ไหมว่าถ้าฉันมีรถสักคันเนี่ยจะขับมาหาแม่ได้สะดวกกว่านี้
เงินที่แม่มีอ่ะแม่ก็ส่งลูกเรียนจนหมดแล้ว ตอนเนี้ยแม่ก็มีเหลือแค่ไฟล์นี่แหละ
แม่ก็ขายควายซะสิ
ไม่ได้หรอก นั่นก็คือสมบัติของพ่อ ที่มีกินมีใช้อยู่ทุกวันเนี้ย ก็เพราะไฟล์ของพ่อแกนี่แหละ
นี่แม่รักควายมากกว่าฉันเหรอตอนแรกนะฉันจะเอาแม่ไปอยู่กรุงเทพด้วยแต่ตอนเนี้ยไม่แล้วแล้วก็พรุ่งนี้ฉันจะกลับแล้วฉันไม่อยู่กับแม่แม่ก็อยู่กับควายไปแล้วกัน โอ๊ย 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 หงุดหงิด
ฉันต้องขอโทษนะใบบุญ อีกต่อไปอ่ะเราคงไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว เพราะถ้าฉันไม่ขายแก ลูกสาวของฉันน่ะเขาก็จะไม่กลับมาหาฉันอีก <laughs>
อี โอ๊ย อี รองเท้าฉันเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย
นี่คุณ ป้าดาอยู่ไหมอะ ผมจะมาซื้อน้ำเชื้อจากควายป้าดา
จะซื้อแค่น้ำเชื้อทำไม เอ่อฉันให้แม่ขายควายให้เอาไหม
จะขายทำไมอะ ควายมันทำเงินให้ป้าดามากเลยนะ
ฉันจะเอาไปซื้อบ้านซื้อรถอยู่ที่กรุงเทพอ่ะ
แล้วจะเอาป้าดาไปอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
โอ๊ย จะเอาไปทำไมก็ให้แม่อยู่นี่แหละคนบ้านนอกอ่ะเอาไปกรุงเทพก็ปรับตัวยากกว่าเปล่า เอาไปเป็นภาระ
ไหน ลูกบอกว่าจะเอาแม่ไปอยู่กรุงเทพด้วยไง
เออคือ
กลับมาบ้านแทนที่จะเอาความชื่นใจมาให้แม่ นี่เอาแต่ความทุกข์มาให้ คิดได้ไงเนี่ยจะขายควายไปซื้อรถ
แล้วแกเสือกอะไรด้วยอ่ะ
ฉันนี่แหละเจ้าของคอกควายอ่ะ ฉันจะไปป่าวประกาศให้คนในวงการรู้ ไม่ให้มีใครมาซื้อควายกับป้าดา เพราะว่าลูกสาวจะเอาเงินไปผ่าน ป้าก็เหมือนกันนะครับ ถ้าป้าขายควายตัวนี้ไปอ่ะ ป้าไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ อย่ารักลูกจนตาบอดสิครับ ส่งลูกเรียนจบแล้วอ่ะก็ปล่อยให้ลูกหาเงินด้วยตัวเองบ้าง ไม่ใช่มาเบียดเบียนแม่แบบนี้
ลูกได้ยินแล้วใช่ไหม ลูกต้องรู้จักประมาณตนต่อไปอ่ะจะได้ไม่ลำบาก
นี่แม่เชื่อไอ้เลวนี่เหรอ
แม่เชื่อคุณอาร์ตเพราะคุณอาร์ตเขาพูดถูก กลับไปเถอะกี้ ถ้ายังไม่สำนึกอ่ะก็ไม่ต้องกลับมาหาแม่ ถ้าสำนึกได้เมื่อไหร่แล้วค่อยกลับมาหาแม่ แม่ก็ยังเป็นแม่ของลูกอยู่เสมอ
เออไม่ง้อก็ได้วะคอยดูนะฉันจะหาทางของฉันเอง
เฮ้ย รถใครวะ มีอะไรช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ ไม่ทำงานทำการกันหรือไงฮะไปทำงานได้แล้วไม่งั้นฉันจะฟ้องหัวหน้าพวกแก ไป
ครับผม
เอาเงินที่ไหนมาซื้อรถอะ
แหมหัวหน้าหาเงินในกรุงเทพเนี่ยง่ายจะตายหัวหน้าไม่รู้หรอคะ
ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกนะ อะไรที่ได้มาง่ายๆเนี่ย ก็มักจะต้องแลกกับบางอย่างเสมอ
หัวหน้าคะหัวหน้าเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงแล้วค่ะฉันน่ะไม่ใช่สาวบ้านนอกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ฉันฉลาดแล้วเอาอยู่แน่นอนค่ะหัวหน้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ไหนค่าดอก
อะไรกันฉันเพิ่งกู้เงินไปเมื่อวานเอง ทำไมวันนี้พวกแกมากันแล้วอ่ะ
ดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบเขาเก็บกันเป็นรายวันเว้ย
อะไรนะ บ้าไปแล้วเหรอ รายวันฉันไม่มีให้หรอกนะฉันนึกว่ารายเดือน
เอ้าได้ยินแล้วนะนางนี่กู้เงินแล้วไม่มีเงินจ่ายเว้ย
อยากรวยอยากดูดีแต่ไม่มีเงินเนี่ยนะ
โธ่นึกว่ารวยที่แท้กวงโบ
โง่ๆแบบนี้ใครได้เป็นแฟนซวยตายเลย
เลิกกรีดได้แล้ว ผู้บริหารที่เนี่ยเขาไม่ชอบให้พนักงานออฟฟิศเนี่ยเป็นข่าวที่ไม่ดีเข้าใจไหมแล้วตอนนี้เธอก็กำลังทำให้ออฟฟิศเนี่ยเสียภาพพจน์ฉันว่านะเธอลาออกไปดีกว่าก่อนที่เขาจะไล่เธอออก อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทำงานไม่ครบเดือน ไม่มีเงินเดือนให้หรอกนะจ๊ะ
ป้าครับ เงินงวดนี้ผมโอนเข้าบัญชีให้แล้วนะครับ
แม่ แม่จ๋า ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันโดนเจ้าหนี้นอกระบบมันทวงเงินอ่ะ จนฉันต้องลาออกจากงาน พอฉันไปสมัครที่อื่นก็ไม่มีใครรับฉันเลยอ่ะ ฉันมันโง่เองฉันอยากตายอ่ะแม่
กลับมาอยู่กับแม่นะลูกนะ ที่นี่ไม่มีใครไล่ลูก กลับมานะกี้
คุณกลับมาอยู่ที่นี่เถอะนะครับ ไม่เห็นคุณต้องรังเกียจการเป็นสาวบ้านนอกเลย และอีกอย่างอยู่ที่นี่ คุณมีเงินซื้อข้าวกิน และไม่ต้องเป็นหนี้ใคร
ฝ่ายพวกนี้ เลี้ยงกี้กับแม่มานานนะลูก นี่คือสมบัติล้ำค่าที่พ่อเขาทิ้งไว้ให้เรานะลูก
เลี้ยงควายไทยเนี่ยสร้างรายได้ได้จริงๆนะครับ ยิ่งคุณมีพ่อพันธุ์แบบนี้ ขายน้ำเชื้อได้สบายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอย่าดูถูกความเป็นบ้านนอก อย่าดูถูกควายไทยเลยครับ
จ้าแม่ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะไม่ดูถูกตัวเองว่าเป็นคนบ้านนอกอีกแล้ว ฉันขอโทษนะแม่